จริงๆผมก็ไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะครับ ก็หายไปเป็นปีเลยนะครับ ของเก่าก็ดองไว้ก็มี อันนี้ของใหม่นะครับ พอดีผมมา วันนี้มา กินบุฟเฟ่ต์นะครับ ที่ตึกใบหยกนะครับ ข้างหลังเรา อ่า ตรงนี้เราจองนะครับ ได้ชั้นที่หกสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะ ขึ้นไปนะครับ ทานบุฟเฟ่ต์ด้านบนนะครับ ไปเลยนะครับ เออตอนนี้เราจะขึ้นไปขึ้นไปชั้นเท่าไหร่นะคุณ
เออ แปดสิบเท่าไหร่อะ
ชั้นประมาณชั้นแปดสิบเท่าไหร่นี่แหละมันจะเป็นเอ่อ ที่กินข้าวนะครับ ดินเนอร์ เย็นนี้
ชั้นแปดสิบเอ็ด
ประมาณชั้นแปดสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นหกสิบเอ็ด
เขาบอก เขาบอกเราต้องไป ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ค่อยไปต่อลิฟต์
อ๋อ มันน่าจะเป็นลิฟต์สองช่วงใช่ไหม
อืม
ค่าห้องพักกับค่าอาหารเนี่ย เราทั้งหมดกี่บาทนะ
มันใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกัน
เหลือประมาณ สองพันกว่าบาท
เหลือสองพัน หารกันแล้วเหลือคนละกี่บาทนะ
พันสองมั้งถ้าจำไม่ผิด
ก็แสดงว่าห้องพักกับค่าอาหาร คนละพันสอง
ใช่
เดี๋ยว เราไปดูนะครับว่าอาหารมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวรอลิฟต์ก่อนนะครับ อันนี้ชั้น ชั้นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดชมวิว อันนี้เป็นชั้นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ก็ใบหยกเขาจัดซุ้มไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ คุณไปตรงนู้นไหม
ไปโอ้ยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ อารมณ์แบบ นั่งเป็นนางฟ้าบนก้อนเมฆนะครับ อ๋อบอลลูน คือวันนี้เรามาเป็นคืนวันเสาร์นะครับ ก็แขกที่นี่ก็น่าจะเยอะนะครับ เป็นชาวต่างชาติด้วยเนาะ ส่วนใหญ่ ก็มีเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ กำลังจะมืดนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นมุมถ่ายรูปทั้งหมดเลยนะ คนค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคนเยอะผมไม่แวะนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปเพราะว่าผมมี เอ่อทานข้าวนะครับ หนึ่งทุ่มถึงกี่ทุ่มนะคุณ
สามทุ่ม
ถึง ถึงประมาณสามทุ่มประมาณสองชั่วโมงนะครับ ถึงคิวแล้วนะ สองที่ครับ เอ่อ ตอนนี้อยู่โซนอาหารนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ เดินเข้ามากลิ่นหอมมากเลย ตอนนี้เราก็หากุ้งนะครับ เขาบอกว่าที่นี่ เอ่อ ผัดไทยกุ้งใช่ไหมคุณ ขึ้นชื่อนะ เขาบอกว่าอร่อย ตอนนี้กำลังเดินหาอาหารที่นี่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ โอ้ เอาจริงคนเยอะอยู่นะ เออ อันนี้คืออาหารที่เราไปเดินหยิบมานะครับ มันก็จะมีตัวที่เราสั่งเป็นออเดอร์มานะครับ ก็ยังไม่มาครับ เดี๋ยวรอ ตอนแรกว่าจะรอให้อาหารเต็มโต๊ะซะก่อนนะ รอไม่ได้นะครับ ค่อนข้างหิว เอ่อ บุฟเฟ่ต์นะครับ จะไม่รวมน้ำเปล่า น้ำเปล่าจะต้องซื้อแยกนะครับ ทีนี้เราก็ดื่มชาไทยนะครับ เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับเอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น แปดสิบสาม นะครับ ชั้น แปดสิบสาม พอดีเราทานข้าวอยู่ชั้น แปดสิบเอ็ด เอ่อ กินอิ่มแล้วก็แบบ กินจนแน่นนะ คุณว่ามันคุ้มไหมกับราคานี้
คือรู้สึกว่าคุ้มในคุณภาพอาหารที่พักก็คือจริงๆราคามันสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันก็จ่ายไปแค่สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม เออ อ๋อ ก็ถูกเฉลี่ยคนละ พันสองประมาณพันสองนะ
พันสอง
ก็ขึ้นมาอยู่ชั้น แปดสิบเอ็ด ก็ตอนนี้อยู่ชั้น แปดสิบสาม มัน
เราจะมา rooftop
rooftop ตัวนี้ก็
rooftop bar
เออเป็นบาร์ใช่ไหมเป็นบาร์อยู่ด้านบนชั้น
ใช่มันเป็นบาร์
แปดสิบสาม ดู เดี๋ยวผมให้ดูวิว เดี๋ยวผมเอาหน้าผมออกดีกว่านะ <laughs> rooftop นะครับ ชั้น แปดสิบสาม โอ้ เดี๋ยว คนเยอะไปไหม คนเยอะก็จริงนะ แต่โต๊ะว่างก็ยังมีเนาะ โอ้ ผมไม่มั่นใจว่าเห็นหรือเปล่านะ เออ ชั้น แปดสิบสาม นะครับ baiyokeskyhotel
วันนี้กับพรุ่งนี้เขางดเขาจริงๆมันเป็นคูปองสำหรับกินเครื่องอ่าดื่มแอลกอฮอล์แต่วันนี้กับพรุ่งนี้เขางด
ทำไม
ไม่รู้ก็เลยได้เป็นก็เลยสั่งเป็น fruit punch สองแก้ว
อ๋อ อันนี้ราราคากี่บาท
อะไรนะคะ
อันนี้ราคากี่บาท
ก็คืออยู่ในโปรที่จ่ายไปแล้ว
โปรที่จ่ายไปแล้วอ๋อ
ไม่ได้จ่ายตังค์
เราได้ไอ้ welcome drink อะเหรอ ที่ที่เขาให้มาไหม
ไม่อันอันนี้ไม่ใช่ welcome drink welcome drink อีกบัตรใบหนึ่งอยู่ชั้นยี่สิบ
อ๋อ อยู่ชั้นยี่สิบ
ใช่แต่ชั้นยี่สิบ น่าจะปิดสามทุ่มชั้นยี่สิบไม่ทัน
ชั้นยี่สิบปิดสามสามทุ่ม อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ชั้นยี่สิบเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มไม่ทัน
สามทุ่ม ตอนนี้ไม่ทัน เพราะว่าโปรเอ่อดินเนอร์เราก็ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มก็ไม่ทัน
ใช่แล้วก็วันนี้ได้คูปองอาหารเช้าอีกอีกหนึ่งรอบแล้วก็เช็คเอาท์ก็จะได้คูปองอาหารอีกหกร้อยบาท
อ่า คูปองอาหาร อ๋อ
ใช่
อันนี้รวมในโปรจ่ายรอบเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องมาครับนะ ต้องมา
มันดีนะ
เออ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เอาจริงๆเราก็อยู่จนร้านปิดนะ
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ถ้าเรากินข้าวเสร็จเราก็มีเวลา
ถ่ายตรงนี้ปะ
ครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมง โอ้ วันนี้ก็ทุกชั้นน่าจะปิดหมดแล้วเนาะ
ปิดน่าจะปิดหมดแล้วค่ะ
ปิดหมดแล้ว เดี๋ยวปิดคลิปด้วยวิวสวยๆตรงนี้
จริงๆต้องไปหาแบบ
นะครับ จะปิดคลิปด้วยวิวสวยๆตรงนี้นะฮะ เออพอดีเราเพิ่งเดินมาเจอนะ ชั้น อันที่เราอยู่ปิดคลิปตะกี้ชั้นแปดสิบสามแต่มันมีเดินบันไดขึ้นไปด้วยผมไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยังนะเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดู ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นแข่งกันวิ่งจากชั้นหนึ่งขึ้นมานะ เขาก็มีการบันทึกสถิติด้วยนะ เดี๋ยว บางคนสิบเอ็ดนาทีก็มีตั้งแต่ชั้นหนึ่งวิ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปหน่อยเขาปิดหรือยัง อันนี้ปิดกี่ทุ่มครับ เที่ยงคืน อ๋อ อ๋อตัวนี้มัน เรียกว่าจุดชมวิวน่าจะเป็นแบบ หมุนสามร้อยหกสิบองศา เออ
ความสวยงามของ
เอ่อตรงนี้เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับอยู่ชั้นแปด แปดสิบสี่นะครับ ก็เราอยู่ตะกี้ก็อยู่ชั้นแปดสิบสามที่เราอยู่บาร์นะครับ เราก็เดินบันไดขึ้นมาหนึ่งชั้นเนาะ หนึ่งชั้น ตอนนี้ปิดอยู่ที่เที่ยงคืนนะครับ เออพอดีเดินมาเจอพอดี ลมเย็นดีเนาะ อ๋ออากาศดีนะครับ โอ้